สวัสดีเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan ค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มา อากาศก็อยากเย็นอยู่เด้อค่ะ เอื้อยก็มาฮอดเฮือนเมื่อกี้นี่ค่ะ ต้มกาแฟแล้วก็เลยมา บ่ต้องเว้าเยอะเนาะ มาเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็เอ็ดแต่ค่ะ มาเด้อจ้าเด้อ มาดื่มกาแฟดำกับ Tutaphafan เด้อจ้า กาแฟดำค่ะ ควนตุ๊ดๆ อยู่ มาค่ะ หรือว่าภาษาญ้อ บ้านเอื้อย Tutaphafan เพิ่นก็สิบอกว่า มาเอื้อยนะพาฮ้องตอนแลงๆ เด้อจ้าเด้อ นี่เด้อ เพิ่นก็สิบอกว่าแบบนี้ค่ะ มาเด้อจ้าเด้อ มาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan เด้อจ้า กาแฟก็จะแม่นหอม มาเอื้อยนะพาฮูบกาแฟดำจ้า มีแฮงเนาะจ้ะเนาะ มีแฮง มีแฮงเด้อจ้า เข้าเฮือนมาเอื้อยก็ไปเอ็ดงานหมดมื้อค่ะมื้อนี้ อันนี้มันก็จักโมงแล้ว เบิ่งดู เอื้อยเบิ่งดู 5 โมง 5 โมง 10 นาที พอดีรินกาแฟ ต้มกาแฟ เข้าเฮือนมาก็ต้มกาแฟ ก็เลยเอาเฮ้อแฟนถ้วยหนึ่ง เพิ่นก็อยู่ข้างในพุ้นล่ะค่ะ ก็เลยบอกเพิ่นว่า เฮาน่ะไปอัดคลิปจักหน่อยแด่ว่า เพราะว่าบ่ได้อัดลงหลายมื้อแล้ว เพิ่นว่าไปโลด ว่าบ่เป็นเตอ เพิ่นว่าหั่น เพิ่นก็อ่านหนังสือพิมพ์เพิ่นอยู่ค่ะ เอื้อยก็เลยออกมาฮ้องสวัสดีทักทายพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ เบิ่งลมแหมค่ะ เพิ่นว่า 17 องศา แดดก็มีอยู่ แต่ว่าเป็นอากาศอยากเย็น แต่ว่ามันก็เป็นบางหม่องก็เป็นอากาศดี เพิ่นว่า เพราะว่าแดดมันสิจ้า แต่เฮือนเอื้อยมื้อนี้มันเป็นอากาศหมอกลงค่ะ มื้อเช้านี้ออกไปข้างนอก ไปทำงานกับแฟนเนาะค่ะเนาะ ไปนำเพิ่น เพิ่นเฮอไปซอย ก็ 9 โมงกว่าเอื้อยออกไปก็หมอกเต็มปิ๊กเลยค่ะ นำถนนนี่ก็ได้ ก็ต้องได้ระวังเด้อค่ะ แต่ว่ามันบ่ถึงกับว่าลงจัดซี้ค่ะ แต่ว่าก็เป็นหมอกลงเลยล่ะ เพราะว่าสำหรับเอื้อย เพราะว่าเป็นหมอกลงเยอะ แต่ว่าสำหรับคนทางนี้เพิ่นว่าเพิ่นชินเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ธรรมดาซี้นะ เว้นแต่ทางองค์กรราชการเพิ่นประกาศว่าต้องระวัง อันแต่เพิ่นจั่งอันนั้นค่ะ แต่ว่าสำหรับเอื้อยว่าลงเยอะ ไปนำถนนนี่ก็เต็มค่ะ มีแต่หมอก คนเพิ่นก็น่าระวังอยู่ค่ะ การขับรถขับเรือก็นะ ไปท่าเรือแฮ่งหลายค่ะ หมอกเต็มปิ๊กหยังวะ เอื้อยก็ถ่ายลงคลิปเด้อค่ะ เมืองในหมอกเอื้อยหั้น ที่เอื้อยเว้าให้ฟังแบบม่วนๆ เด้อจ้ะเด้อ มันก็บ่เห็นแต่อีหลีเด้อค่ะ ว่าขนาดห่านฮ้อง เป็ดฮ้อง นกเป็ดน้ำฮ้อง ได้ยินแต่เสียงค่ะ โตก็บ่เห็น เป็นขมุมขมัวอยู่ ก็เลยถ่ายลง ก็เฮออีกบรรยากาศหนึ่ง เอื้อยว่าหั้น เพราะว่ามันหมอกก็ถึงว่าหมอกลง แต่ว่าบางทีมันก็บ่ได้ลงคือมื้อนี้ซี้ค่ะ บางทีมันก็ลงแบบบางๆ แต่ทางเฮือนเอื้อยนี่อยากลงดีอยู่หมอกนี่ อาทิตย์นี้ก็สามสี่เทื่อ แต่ว่ามื้อนี้มันสิเป็นมื้อที่ว่าหมอกลงหลาย แต่ก็บ่ถึงกับว่าเพิ่นประกาศว่าต้องอันนั้น ต้องระวัง ต้องเตือนซี้ค่ะ แต่ว่าก็อย่างว่าอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ การขับรถขับเรือเราก็ต้องระวังแม่นบ่ ไปมาก็ต้องระวัง เอื้อยก็ไปเอ็ดเด้อ มื้อนี้เอื้อยก็ไปเอ็ดเช็ดกระจกค่ะ <laughs> เช็ดกระจกเรือเฮอแฟน แล้วก็ไปดูดฝุ่น ทำความสะอาด เช็ดหั้นเช็ดนี่ล่ะค่ะ แต่ก็ยังบ่หมด กระจกกันนี่ก็เช็ดอยู่ เพราะว่าเพิ่น เมื่อวานนี้เพิ่นเอาใส่ เอาเสื้อนำที่เสื้อแล้วทีนี้เพิ่นก็ยังบ่เฮอเช็ดซี้นี่ค่ะ มื้อนี้เฮอมันแข็งตัวก่อน เพิ่นว่า อันที่ว่าเพิ่นอัดลงไปหั้น ก็เลย มื้อนี้ก็เลยไป เพิ่นเฮอไปซอย เอื้อยก็เลยไปนำเพิ่นค่ะ คลิปเอื้อยก็บ่ได้ลงหลายมื้อแล้วค่ะ เพราะเอื้อยไปนำแฟนเอื้อย ก็ที่จริงเอื้อยก็อัดคลิปอยู่ค่ะ อัดคลิปอยู่นำท่าเรือก็หลายคลิปอยู่ค่ะ แต่ว่าเอื้อยได้ลบทิ้งหมดเลย เพราะว่าเสียงเพลงมันดัง เสียงเพลงมันดังแล้วเอื้อยบ่กล้าลง เว้ากันตรงๆ เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าย้านเฮาไปทำผิดกฎชุมชนเพิ่นหั้นน่ะค่ะ เอื้อยก็เลยบ่ลง เพราะว่ามาฟังแล้วมันมีแต่เสียงเพลงแทรกค่ะ ก็เป็นแบบเพลงเพื่อให้มันแว่วๆ เข้ามาแล้วมันก็บ่ติแล้วเนาะค่ะเนาะ เพลงเพิ่นเปิดหลายเรือ หลายเรือเพิ่นเปิด เฮาน่ะไปบอกว่าอย่าเปิดก็เป็นไปบ่ได้แม่นบ่คะ เพราะว่าทุกคนก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกันทำงานของเพิ่น เอื้อยก็เลยอัดแล้วก็เอื้อยมาฟัง มาฟังแล้วก็มาเปิดฟังอยู่เฮือนเนาะค่ะ มาเปิดฟังก็เห็นมันมีเสียงเพลงดังหลาย เอื้อยก็เลยลบ ลบไปหลายคลิปเด้อค่ะ ก็เลยบ่ได้ลง ก็เป็นอันว่าบ่ได้ลง ก็คิดเสียดาย ลางเทื่อก็คลิปงามๆ ที่เห็นธรรมชาติน่ะค่ะเนาะ เอ็ดหั้นเอ็ดนี่ก็ เฮาถ่ายลงเพราะว่า ว่าถ่ายลงเพราะว่ามาเปิดเพลงเข้าซะซี้นี่ค่ะ หรือว่าอันเฮาน่ะถ่ายเพลงมันเปิดอยู่แล้ว ก็เลยก็ต้องได้ลบทิ้งหมดเลย เอาค่ะ อันนี้ก็พากินกาแฟตอนแลงๆ เด้อจ้ะเด้อ อันนี้เด้อ วันนี้เอื้อยน่ะเข้าเฮือนก่อนเด้อค่ะ เพราะว่ามันเป็นอากาศเริ่มเย็นละ อากาศเย็นนี่ก็หนาว ย้านเป็นไข้เนาะจ้ะเนาะ อันเอื้อยตุ๊กตาก็สิบอกว่า เฮ้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวแซ่บ นอนหลับฝันดีเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เฮ้อมีความสุข แล้วก็พ้อกันมื้ออื่น พ้อกันมื้ออื่นเนาะ เอา สวัสดีเด้อจ้า แบบม่วนๆ เด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ